ชื่ออะไรนะ
เพชรรุ่งสกเอกวินครับ
ลงจากล็อกรับอาชีพเท่าไหร่วันนี้
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าโอเคไหมล่ะ
ครับ โอเคครับ
ตั้งใจคิดว่าน่าจะได้เท่าไหร่วันนี้ได้เอาเงินกลับบ้านเท่าไหร่
อยากได้เป็นแสนครับอยากไป
<laughs> เหรอ
เพราะว่า อยากไปให้พ่อแม่ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยน้องนะ
ครับ
อ่าพ่อแม่อยู่ที่บ้าน
ครับ
ดูดูหน้าหน้าหน้าตู้ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้หมดไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ห้ายกไม่หมดเหรอ
ไม่ครับ ก็
ไม่หมดเรากินเขาลูกไหนอ่ะ
ศอกครับได้ได้เมาเลยครับ
ได้ทั้งสองทั้งหมัดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ฝีมือฝีมือค่อนข้างที่จะที่จะ
ครับ
หลักเหลี่ยมดีกว่าเขา
ครับ
มั่นใจแต่ยกไหนน้อง
ยกสี่ครับ
ยกสี่สามยกแรกไม่มั่นใจเหรอ
สามยกไม่มั่นใจครับเพราะว่า
เพราะอะไร
ไปรับเข่าเขานิดนึงไปรับอาวุธเขาครับ
อ๋อเขาใหญ่กว่านะ
ใหญ่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแต่ว่าเราได้หมัดได้ศอกที่ว่ามากลับมาเป็นเกมของเรานะ
ครับ
พอใจขนาดไหนครับวันนี้
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
เพราะอะไรก็ถือว่าชกได้ดีนะวันนี้ หรือว่ามันยังไงมันอืดๆหรือมันยังไงอ่ะ
ก็แบบ อืดๆครับไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนครับเพราะว่าหยุดไปนานด้วย
ฮะ ทำไมเหรอแต่ก่อนนี่มันยังไงเอ้าพูดพูดให้ฟังหน่อย
ก่อนก็ มันก็ยังแบบเร็วกว่านี้ครับ
มันเออมันผิวกว่านี้หยุดไปนานเท่ากี่เดือน
ครับ ครับ สามสี่ปีได้ครับ
เฮ้ย เพิ่งกลับมาเหรอเนี่ย
กลับมาเพิ่งกลับมาได้ประมาณสองปีครับ
โอ้กลับมาสองปีแล้วหยุดไปทำอะไรเนี่ย
ครับ โควิดช่วงโควิดแล้วก็ไม่ได้ชกอีกเลยครับ
เอ้าหลังโควิดมันก็ยังมีมีรายการอยู่นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ต่อย
ทำงานเลยครับ
ทำอะไรตอนนั้นทำอะไร
ตอนนั้นทำช่างยนต์ครับเป็น
เหรอ
เป็นซ่อมพวกเกียร์รถกระบะรถสิบล้อครับ
เอ้า เหรอ
เป็นช่างครับ
เอาเอาแล้วทำไมคิดกลับกลับมาชกมวยเพราะอะไร
เห็นวันครับ
อ่า
วันก็แบบ เรามี
เรามีความฝันนะมีความฝันนะ
อยากเราอยากได้ ใช่ครับเราอยากอยากได้แชมป์มาตรฐานด้วยแบบทำให้เราแบบฮึกเหิมการกลับมาอีกครั้งครับ
มีความฝัน มันมีวันด้วยมี อาร์ วี เอส ด้วยนะราชดำเนินนี่มี
ครับ
อาร์ วี เอส
ครับ
ลุมพินีมีวัน
ครับ
ไปได้ทุกที่เนาะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยหลังๆมาเป็นไงบ้างเนี่ยเอ้าฟอร์มหลังๆมา
ก็มีแค่สะดุดแพ้แพ้ผามออีแดงครับ
แพ้ใคร หามอดีแดงหามออะไร
ผามออีแดง
หามออีแดง
ครับ
ไปแพ้มาเหรอ
พลิกแพ้ครับ
ถ้าเกิดไม่นับไฟแพ้นี่ชนะมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็สิบกว่าครั้งได้ครับ
เฮ้ย
ครับ
สิบกว่าไฟเหรอไม่แพ้ใครเลยเหรอแพ้ไอ้แค่มออะไรนะมออะไรเนี่ย
ครับตั้งแต่ ครับ ผามออีแดงครับ
หามออีแดง คาใจไหม
คาใจครับ
คาใจพิกัดเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดชกใหม่
ร้อยสิบเก้าครับได้ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบได้
ได้ไหม พิกัดดีที่สุดเราพิกัดไหน
สิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้า
ครับ
เอาลดอีกสักปอนด์หนึ่งไม่ได้เหรอร้อยสิบแปด เผื่อเผื่อมีโอกาสไม่ไหวใช่ไหมอ่าไม่ไหวก็ปล่อยไปไม่เป็นไรนะ
ไม่ไหวไม่ไหว ครับ
เอาล่ะวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างบอกเลยน้อง
ก็ขอบคุณพี่ต่อครับพี่เริงศักดิ์
อ่า อ่า
เริงศักดิ์แล้วก็เริงศักดิ์น้อยครับ
อ่า
ที่คอยแบบสั่งสอนผมแล้วก็อยู่ให้ผมอยู่ในระเบียบวินัยครับ
อ๋ออืมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
บอกให้ผมสู้ครับ ยี่สิบสองปีนี้
วันนี้เอาเงินอาชีพสามหมื่นห้าไปฝากพ่อฝากแม่ที่บ้านนะ
ครับ
บอกบอกบอกพ่อบอกแม่หน่อยเอา
ก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
เออนะไม่ถึงแสนก็ไม่